เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Tapping Simulator นะครับ map นี้แนะนำขึ้นมาที่หน้าเว็บของ Roblox นะฮะ เป็น map ที่แนะนำแล้วก็คนเล่นเยอะด้วย ลองแวะเข้ามาดูนะฮะ น่าจะคล้ายๆกับ Clicker Simulator ใช่ไหม มีโซนต่างๆนะฮะ แล้วก็คลิกเพื่อรับเงิน ผมมีน้องแมวน้องหมา เฮ้ยกระพริบตาด้วยเหรอ เฮ้ยกระพริบตาด้วย <laughs> สัตว์เลี้ยงกระพริบตาด้วย คลิกละสาม เพราะว่าน้องแมวน้องหมามีพลังเท่าไหร่ มีพลังหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็คลิกเองนี่หนึ่งใช่ไหม ก็คล้ายๆกับ Clicker Simulator นะฮะ คลิกแล้วก็ได้ อ่า ได้เป็น ได้เป็นเงินนะครับ มีสองหน่วยแล้วก็มี gem ด้วยอีกอันหนึ่ง ลองสำรวจดูก่อน ข้างหน้าตรงนี้โดมินัสสามหัว Premium Shop เป็นร้านค้า Robux นั่นเอง อ๋อ shop หมดเลยใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู อ่ะ ตู้นี้ มีเปิด auto เปิดสามอัน เพิ่มโชค Magic Egg ก็น่าจะคล้ายๆกับเป็น shiny อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขารวบยอดมาแบบเพิ่มโชคอันเดียวได้ไหมเนี่ย ต้องแยกมาเป็น Lucky Ultra Luck Mega Luck อ่า ตู้นี้นะฮะ มีน้องแมวน้องหมาเมื่อกี้ เปิดมาอีกตัวหนึ่ง โอ้ หมาป่า เฮ้ย สัตว์เลี้ยงดูอันนี้ดีนะ ดูเข้าท่าดี เหมือนเป็นเงาเงา อ๋อ ต้องเปิดให้ครบสามอัน เงินยังไม่พอ อันนี้คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรอันนี้ ที่วาร์ปเหรอ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ ข้างบนมีเกาะอีก double jump ได้ฮะ แต่ข้างหน้าเนี่ยเหมือน Clicker Simulator นะฮะ เป็นโซนต่างๆ แล้วก็ที่วาร์ป อัปเดตจะเริ่มขึ้นในอีก สองวันหรือสองชั่วโมง สองชั่วโมง อ้าว จะอัปเดตในอีกสองชั่วโมง ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ราคาซื้อเกาะ แต่ละเกาะ <laughs> อันนี้ตัวใหญ่มาก อ่า คืออะไรก็ไม่รู้ ยังทำอะไรไม่ได้ฮะ อ่ะ อาจจะต้องเล่นไปก่อน ตอนนี้บวกเจ็ดนะครับ คลิกหนึ่งบวกเจ็ด ซื้อสัตว์เลี้ยงตรงนี้ กระโดดสูงดีแฮะ กระโดดสูงมาก อ่ะ ผมได้ wolf ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ เพิ่งเห็น เอ้ย เฮ้ย อันเดียวพอ wolf อีกแล้ว epic เฮ้ย ทำไมดวงดีขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย เกมดี เกมดี อันนี้ <laughs> ให้โชคเราขนาดนี้เกมดี อันนี้คืออะไร หกร้อย trillion นะฮะ ตู้เป็นตู้อีเวนต์หรือเปล่า มี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมว่าสัตว์เลี้ยงน่าจะดูดีนะแบบนี้ ไม่ได้เหลี่ยมอย่างเดียวอ่ะ อ่ะ ลองดูรอบๆ เป็นยังไงบ้าง นี่คืออะไร ให้ดูว่าเรามีสัตว์เลี้ยงอะไรแล้วบ้าง แต่ตัวนี้ได้ยังไงเนี่ย ทำยังไงถึงจะได้ ไม่มีบอก โอเค อู้ แมงมุม โอ้โห เท่มาก ตัวนี้เท่มาก top สิบ ถึงจะได้ตัวนี้ โอ้โห เฮ้ย top สิบ เท่าไหร่ เดี๋ยวนะ top สิบ คืออันไหน อ่า ซ้ายหรือขวา อันนี้คือ top สิบ Rebirth อันนี้คือพลังทั้งหมดของสัตว์เลี้ยง อันนี้ อ๋อ อันนี้แยกเป็นประเทศด้วย ประเทศไทยนี่ไง แยกเป็นประเทศด้วยฮะ เฮ้ย มีอย่างนี้ก็ดีนะ เฉพาะโซน อ่ะ แล้วก็อันนี้คือ global นะฮะ ทั่วทั่วโลกอันนี้ แล้วก็อันนี้คือ Rebirth เราต้องติดบอร์ดไหนบอร์ดนี้ใช่ไหม หนึ่งถึงสิบ บอร์ดนี้ สามล้านนะฮะ พลังสัตว์เลี้ยง สามล้านถึงจะได้ตัวนี้ โอ้อยากได้ตัวนี้ เท่มาก ดูฮะ อย่างเท่มังกรทอง ตัวนี้ก็โอเคนะ แมงมุมก็ดี เฮ้ยเขาทำสัตว์เลี้ยงดีแบบนี้ ดูดีมาก แต่อย่าให้เหมือนอันนี้นะ Clicker Simulator คือเขารีบอัปเดตเยอะเกินไปอ่ะ มันสัตว์เลี้ยงมันเริ่มแบบ ดูเหมือนงานรีบนะฮะ มันก็เลยไม่ค่อยสวย แต่อันนี้สวยมาก แล้วอันนี้เอามายังไง ต้องทำยังไงถึงจะได้ ตัวนี้ก็อยากได้ โอ้ อันนี้ตู้ ตู้อัปเกรด สี่ตัวเป็น shiny อ่าฮะ แล้วก็อันนี้คือ rainbow สี่ตัว อ๋อสี่ตัวเป็น rainbow shiny เป็น rainbow เลยเหรอ ไม่มี golden ใช่ไหม Daily Reward อ๋อ reward ยังต้องสุ่มอีก หนึ่งหมื่น gem เออ เดี๋ยวนี้น้ำยา boost เริ่มแพงแล้วนะแต่ละ map เห็นไหมฮะ สิบห้า นาที หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นี้เท่ากับอันนี้เลยนะ Sonic Speed Simulator เนี่ย ราคาพอๆกันเลย น้ำยาเดี๋ยวนี้เริ่มแพง แล้วก็ Game Pass นะฮะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง Dominus คูณ หกร้อยสี่สิบ ใส่เพิ่มได้อีก สาม ตัวนะฮะ มาลองเล่นดูก่อน น่าสนใจดีแบบนี้ แล้วก็ใส่ได้อีก ห้า ตัว อ่ะ เอามา เอานี้มาก็ได้มา สองพันห้าร้อย Robux Dominus สามหัวนะฮะ มาลองดูซิ Dominus สามหัวคูณหกร้อยสี่สิบนะครับ ที่เหลือใส่ได้หมดเลย ใส่ได้กี่ตัวตอนนี้ ตอนนี้ใส่ได้ สิบสอง ตัว แล้วก็ rebirth ไป เอาอันนี้มาอีกอันหนึ่ง Infinite Rebirth นะฮะ แปดร้อย Robux คือใครเข้ามาเล่นเนี่ยก็ไม่ต้องเติมแบบนี้นะฮะ คลิกหนึ่งคูณสามนะฮะ ตอนนี้เป็นล้านแล้วนะครับ เหรียญ สรุปตัวนี้คือเอาไว้ทำอะไร ทำสัตว์เลี้ยงเป็นตัวใหญ่ใช่ไหม เอาไว้ทำอะไร อ๋อ ยังไม่มา เป็นบอส อ๋อ โอเค ไม่เห็นป้าย อ่า กระโดดไปข้างบน หรือว่าใช้เงินซื้อก็ได้ใช่ไหม โอ้ ผมอยากได้ตัวนี้มากเลยอะมังกร อ่า เปิดตรงนี้ใช้ห้าล้านไป โซนแรก อือฮึ มาในโซนแรกนะครับ ตู้นี้ หนึ่งจุดห้า ล้าน ผมได้ยินเสียงมังกร มีตู้ Robux ด้วยเหรอ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทำไมไม่เหมือนตู้ข้างล่างเนี่ย <laughs> มีแต่หนู เอาหนูมารวมเป็น shiny หน่อย หนูคูณยี่สิบห้านะฮะ อ๋อห้าตัว ขาดอีกตัวหนึ่ง อืม โอ้โห หนูล้วน หนูล้วนๆ ห้าตัวไป รวมเป็น shiny อ๋อ อันนี้คือการันตี ถ้าเกิดไม่การันตีคือต้องมาสุ่มว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ครบห้าตัว จากยี่สิบห้าเมื่อกี้เป็นเท่าไหร่ เป็นห้าสิบ อืม เรามีพลังของโดมินัสอยู่นะครับ เรารีบไปดีกว่า ดูว่าไปได้ถึงไหน อันนี้คืออัปเกรด ใช้ gem อัปเกรด อัปเกรด ปุ่ม rebirth แต่เราซื้อ infinite ไปแล้วนะ กระโดด หรือว่าได้รับ gem มากขึ้น ช่องเก็บของมากขึ้น อือหนูอ่ะ ออกแต่หนู <laughs> อ่ะ อันนี้มาก็ได้มา เพิ่มโชคอันนี้ lucky egg เออ สี่ร้อย Robux หนูไหม เออ วัว สิบเปอร์เซ็นต์ คิตตี้ สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ต้องซื้อเพิ่มโชคฮะ แต่หนูก็ยังมา ตัวนี้ใส่ได้ ใส่ได้ อ่าฮะ อือฮึ ตัวนี้ออกไป นี่ออกไป หนูมาทำเป็น shiny ห้าตัว โอเค แล้วก็รวมไปใส่ไป โซนต่อไป มีทุกโซนเลยครับ สัตว์เลี้ยงที่เป็น Robux แล้วก็ตู้ธรรมดา อ่า มีอะไรเพิ่มไหม ตู้อัปเกรด เหมือนกัน อัปเกรดการกระโดด อัปเกรดการเก็บสัตว์เลี้ยง บอส ยังไม่มาใช่ไหมบอส ยังไม่มา อ่า ตัวต่อนะฮะ กี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่มีหน้า ทำไมไม่มีหน้า ตาหายไปไหน อ่ะฮะ เปิดมา เปิดมา เอามารวมเป็นอันนี้ก่อน ใช้นี่ ในพึ่งนี่พึ่งมีหน้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ Infinite Rebirth อ๋อ อยู่ตรงนี้ โอเค แล้ว Auto Click อยู่ไหน อ๋อ ผมต้องดึงอันนี้ขึ้นมา โอ้ ซื้อมาแล้วไม่ยอมใช้ โอเค โอ้ ตอนนี้ได้เยอะแล้ว เออ โอเค ไปเร็วขึ้นฮะ เปิดอันนี้ก่อน อ่า อ่ะ อ่ะ ทีนี้ รวมเจ้าต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้นี่ หนึ่ง billion หนึ่งจุดห้า billion ฮะ ลุยกันต่อ แปดสิบ ล้าน แล้วก็มี Robux เหมือนกัน เออ ผมจำเงาไม่ได้ ไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ ตรงนี้ กับข้างล่าง อืม เจ้าเห็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแมงมุมด้วยอันนี้ ได้ เจ็ดหมื่น แล้ว อัปเกรดก่อน อัปเกรดเพิ่ม gem เพิ่ม gem อัปเกรดการ rebirth ปุ่ม rebirth เอ๊ะ จริงๆไม่ต้องนะ เรา infinite อยู่แล้ว ช่องเก็บของ ช่องเก็บสัตว์เลี้ยงนะฮะ อีกสักโซนหนึ่งน่าจะได้อยู่ มีกี่โซนเนี่ย เต็มเลยฮะ แล้วก็โซนใหม่ตรงนู้น world ใหม่ ห้าสิบ billion อีกนิดนึง ข้างล่างเราดูหมดหรือยัง มี skill สัตว์เลี้ยงด้วย เพิ่งเห็น มันใช้อะไรในการในการ re skill มีเพิ่ม luck ด้วยฮะ เพิ่มโชค เพิ่ม rebirth เพิ่ม speed เพิ่มพลังกระโดด เพิ่ม tap โอ้ ผม re skill ของตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้มี skill อะไรอยู่ ไม่เห็นบอก ถ้า re ของตัวนี้ให้เป็นเพิ่ม rebirth ระดับหกอ่ะฮะ อ๋อ ใช้ห้าหมื่น gem ห้าหมื่น gem อะ re มา ยังไม่มี skill อะไรเลยตัวนี้ เพิ่มโชค ระดับห้า โอ้ อ๋อ คือถ้าเกิดกด auto เนี่ยคือมันจะ re ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ที่เราต้องการ ใช่ไหม เมื่อกี้ผมเลือก rebirth แต่ว่าออกมาเป็นอันนี้ฮะ เพิ่มโชคระดับห้า สัตว์เลี้ยงเพิ่มโชคได้ด้วย เพิ่มโชคระดับห้า บวกโชค ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> นี่คือระดับห้า โอ้ โอเค สัตว์เลี้ยงก็มี skill เอ้า เรากดซ้ำก็ได้นะ ได้เยอะอยู่ อ่ะ เราต้องการเท่าไหร่โซนต่อไป ห้าสิบ billion นะฮะ อีกสักโซนหนึ่ง rebirth เมื่อกี้ได้มาแสนเก้าเลย แสนเก้า gem แล้วก็เอาเมื่อกี้ไป re skill ให้กับสัตว์เลี้ยงเราก็ได้นะฮะ มันก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆ ถ้าทุกตัวเพิ่มโชคมันจะเยอะขึ้นไหมอ่ะฮะ รวมมัน shiny เฮ้ย วัดฮะ เมื่อกี้เห็นอะไรไหม ทำไมโดมินัสผมมีสองตัวเมื่อกี้ เออหายไปละ ตกใจหมด นึกว่าแถม เปิดสามตัวเท่าไหร่ ห้าร้อย Robux เปิดสามตัวเอาเอามา จะได้เปิดเร็วขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาหน่อยเหอะ ไม่ได้เลย Legendary เนี่ย ได้แค่ตู้ข้างล่างอย่างเดียว เอาเงินไม่พอแล้วเหรอ โอเค rebirth ก่อน อืม อ่า มารวม เจ้าหนูยังไม่ได้ใช่ไหม Snowman ได้ รวมเป็น rainbow รวมเป็น rainbow ตัวไหนได้บ้าง ยังไม่ได้เลยเหรอ มีแค่สี่ตัว เอ้ย นี่ห้าตัว จากสามร้อยกว่านะฮะ รวมเป็น ถึงพันไหม ไม่น่าจะถึง น่าจะหกร้อย rainbow เท่าไหร่ เอ้ย อย่าตก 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 ทำไมเขาทำทางอย่างนี้เนี่ย ไม่ทำสะพานต่อ อ่า สี่ร้อยกว่าเอง โอ้โห เรา re skill อันนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้ ไม่ต้องเลือก เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้อง auto คือมันแล้วแต่ดวงอยู่ดีนะฮะ เพิ่มการกระโดดนะครับ เบอร์สองไม่เอา อือฮึ re ใหม่ การกระโดดอีกแล้วไม่เอา พลังกระโดดเบอร์สี่โอ้โห เฮ้ย เพิ่มจำนวน tap อุ้ยเบอร์หกข้ามไปทำไมเนี่ยเมื่อกี้ เบอร์หนึ่ง <laughs> เพิ่มพลังการคลิก โอเค ในประเทศไทย <laughs> พลังสัตว์เลี้ยงเป็นล้านอ่ะ คือต้องรวมพลังสัตว์เลี้ยงให้ถึงล้านนะฮะ พลังสัตว์เลี้ยงของผมตอนนี้ไม่น่าจะถึง หลักหมื่นถึงหรือยังเหอะ ตัวละเจ็ดร้อย หกร้อย สี่ร้อย คงต้องไปโซนสูงสุดก่อนนะฮะ โซนไกลๆก่อนตรงนู้นเลย แต่ก็ถือว่าสัตว์เลี้ยงสวยนะฮะ แบบนี้ดูดีมาก รวมถึงตัวนี้นะฮะ หนึ่งถึงสิบ reward อันนี้ top หนึ่งพัน อาจจะพอเป็นไปได้อยู่ top หนึ่งพัน เนี่ย top สองร้อยห้าสิบ แต่ top สิบ เนี่ย โอ้โห น่าจะยากมาก โอเคครับ นี่คือ Tapping Simulator นะฮะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ